รีวิว POGO รุ่น พี จี สองสองสองสี่ นะครับผม ไซอิ๋วนะครับ สกรีนสวยงามรอบรอบตัวนะครับผม ได้ส่วนหน้ามาสองแบบนะครับ สกรีนสวยนะครับผม ต่อไปจะใส่ตัวผ้าคลุมนะครับ ตัวผ้าคลุมนี่จะแตกต่างกับของยี่ห้อ I เอ้ย เอ็กซ์ ไอ เอ็น เอส นะครับผม เนื่องจากของอีกยี่ห้อหนึ่งจะเป็นแบบแข็งนะครับ แต่ของนี่จะเป็นแบบผ้าปกตินะครับ ด้านหลังผ้าคลุมจะยาวถึงด้านล่างของเท้าเลยนะครับ โอเค ส่วนหัวแน่นดีนะครับผม ส่วนนี้จะถอดนะครับ ประกอบได้นะครับ จะเปรียบเทียบของสองยี่ห้อนะครับ ความแตกต่างจะเห็นได้ชัดนะครับ แต่สำหรับแอดมินแอดมินคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของงานจีนนะครับผม สองแบบเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่มันให้อารมณ์ไปอีกคนละแบบนะครับ ขอบคุณมากครับผม